สวัสดีจ้าวันนี้มีแนวทางฮานอยของวันที่ ยี่สิบเอ็ด มาฝากนะจ๊ะก่อนอื่นเรามาดูของวันที่ ยี่สิบ ก่อนเนาะว่าเป็นยังไงบ้างนะจ๊ะ เมื่อวานนี้นะคะเมื่อวานนี้ให้รูดเจ็ดกับแปดนะคะมาดูตัวรูดตัวเด่นของเราก่อนเนาะ เจ็ดกับแปด เจ็ดมาที่เฉพาะกิจนะคะ แล้วก็เจ็ดมาที่ ปกตินะคะบนล่างเลยนะอันนี้คือจะได้สามเด้งเลยนะทุกคนนะเจ็ดกับแปดนะคะจะได้ทั้งล่างเจ็ดแล้วก็ข้างบนจะได้เจ็ดกับแปดนะคะก็คือสามเด้งเลยนะทุกคนถ้าใครรูดนะคะ มาให้เราแค่สองน้อยนะคะทุกคนส่วนน้อยอื่นของเราหลุดนะคะตัวรูดนะคือตัวรูดนะ คือตัวรูดตัวเด่นนะสำหรับคนสายรูดนะคะสายเด่นนะ ส่วนตัวเด่นของเรานะคะเจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดหกมาดูนะคะเจ็ดศูนย์มีไหมเจ็ดหนึ่งมีไหม อ่าเจ็ดหกมีไหมเจ็ดหกมีนะคะเจ็ดหกของเรามาที่ปกตินะคะ มาที่ปกติ ล่างนะคะ ส่วนแปดส่วนตัวรองแปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดหกนะคะ ตัวรองของเราไม่มานะคะแปดศูนย์ไม่มาแปดหนึ่งไม่มาแปดหกไม่มานะคะ คือตัวรองของเราหลุดนะคะทุกคน ส่วนตัวกันของเราเจ็ดแปดแปดมาไหมเจ็ดแปดแปดใครได้เจ็ดแปดแปดเมื่อวานนี้มาที่ปกติสามตัวของเราเข้าสามตัวโต๊ดนะคะ ของเราเข้าโต๊ดนะคะมันออกที่แปดเจ็ดแปดนะคะ ที่ปกติบนนะคะ อืมเข้าตัวนี้นะคะ แล้วก็ใคร คือใครจับสามชุดนี้ถ้าตัดเล่นก็จะได้ทั้งหมดก็คือปกตินะคะ เจ็ดแปดปกติ นะคะอันนี้ก็เจ็ดแปดปกติอ่ามันจับคู่กันมานะเมื่อวานนี้นะคะปกติบนนะคะ โอเคนะคะ มีเจ็ดเก้า เจ็ดเก้าเก้าแปดไหมไม่ไม่มีเนาะเจ็ดเก้าเก้าแปดไม่มีอันนี้คือเจ็ดสามสามแปดมีไหม เจ็ดสามเจ็ดสามมี เจ็ดสามสามแปดสามแปดไม่มีมีเจ็ดสามนะคะเฉพาะกิจอันนี้เข้าเฉพาะกิจด้วยนะคะทุกคนคู่สุดท้ายของเรานะคะ เออไม่ใช่วงผิดนะคะ ก็คือคู่นี้เจ็ดสามของเรา มาที่เฉพาะกิจด้วยนะ อ่าอาจจะดูเละเทะหน่อยนะทุกคนแต่ก็ถ้าฟังไปด้วยก็อาจจะเข้าใจอยู่เนาะของเราเจ็ดสามแปดเข้าที่เจ็ดแปดปกติแล้วก็เจ็ดสามปกตินะคะคู่สุดท้ายเนาะ ส่วนสูตรที่สองนะคะแม่หมอคู่ที่แม่หมอชอบก็คือหกเจ็ดห้า หกเจ็ดห้ามาหกเจ็ดสามนะคะ หกเจ็ดมีไหมหกเจ็ดเจ็ดหกมีที่ปกตินะคะคู่นี้มาที่ปกตินะ หกเจ็ดหกห้าเจ็ดห้านะคะมาคู่เดียวก็คือเจ็ดหกนะคะนี่คือ ให้ตัดเล่นนะคะ อ่ามาที่เจ็ดหกนะ ปกตินะคะ บนปกติล่างปกติล่าง อ่าส่วนชุดที่สองห้าสามห้าสองสองสามนะคะไม่มีเนาะ เมื่อวานนี้มาห้าสี่กับห้าศูนย์นะคะเจ็ดศูนย์สี่นะคะเจ็ดศูนย์สี่คู่นี้ของเรานะ ให้มาที่ วันศูนย์สี่มานะทุกคนนะศูนย์สี่แต่มาหลัก เอ่อร้อยกับหลักหน่วยเนาะเมื่อวานนี้นะคะศูนย์สี่สี่ศูนย์ของเราก็มาที่เฉพาะกิจอันนี้มาที่เฉพาะกิจนะคะทุกคน อ่าเฉพาะกิจ กิจล่าง อืม อ่าก็บอกแล้วว่าของเราต้องมาอย่างน้อยหนึ่งคู่แต่เราไม่รู้ว่ามันจะมาหน่วยไหนไงสิบสองชุดของเราตั้งแต่ตัดสาม ตั้งแต่ตัดหกชุดนะแล้วก็จับ อ่ากันสามตัวสามชุดเนี่ยก็ของเราก็เข้าโต๊ดบ่อยนะทุกคนนะ ก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดนะคะวันนี้ก็เอ่อเราไปดูกันดีกว่าว่าเราจะได้คู่ไหนเป็นแนวทางไปดูกันเลยจ้า มาจ้าเรามาดูของวันที่ วันนี้วันที่ยี่สิบเอ็ดนะทุกคนนะจะหมดเดือนอีกแล้วนะคะมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเก้านะคะ เป็นฮานอยรวมนะคะฮานอยรวม อ่าฮานอยรวมของเราก็ตั้งแต่เฉพาะกิจกาชาดพิเศษปกติ วี ไอ พี นะคะฮานอยนะ อ่าก็จับดูเอานะคะ วันนี้ตัวรูดตัวเด่นของเรามาที่ให้ที่ ศูนย์ และก็หนึ่งนะคะ ศูนย์แล้วก็หนึ่ง ตัวเด่นตัวรองนะคะ ตัวเด่นตัวรองของเราระวังศูนย์กับหนึ่งมาด้วยกันด้วยนะวันนี้นะระวังศูนย์กับหนึ่งมาด้วยกันด้วยนะจ๊ะวันนี้ ให้ที่ ศูนย์สาม ศูนย์สี่ แล้วก็ ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์เก้า แล้วก็หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งเก้า ที่เหลือจะเป็นตัวกันจะจับเป็นตัวกันให้นะทุกคน ที่เหลือ หกชุดจะจับเป็นตัวกัน จับคู่กันเป็นสามตัวให้นะ ก็คือศูนย์แปดหนึ่ง แล้วก็ศูนย์เจ็ดหนึ่ง แล้วก็ศูนย์หกหนึ่ง อ่าอาจจะเอียงหน่อยต้องขออภัยด้วยนะทุกคนนะ เลขไอ้เลขธูปของเราก็เข้านะทุกคนนะก็ไปติดตามดูนะเลขธูปนะถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะจ๊ะ ช่วยเป็นกำลังใจให้กันให้กันด้วยนะ สูตรสองของเรานะคะสูตรสองของเรานะคะวันนี้ สูตรสองของเราวันนี้นะคะ จับชุดได้ก็คือ ให้ที่ศูนย์หกหนึ่งนะคะ ได้ที่ สามสี่เก้านะคะ แล้วก็คู่สุดท้ายชุดเด่นนะคะอันนี้จะเป็นชุดเด่นก็ได้นะใครชอบนะ อ่าอย่าลืมตัดเล่นนะคะไม่ว่าจะเป็นชุดการไม่ว่าจะเป็นชุดที่สองอย่าลืมตัดเล่นนะคะ อ่ามาได้ อ่า ทั้งเฉพาะกิจกาชาดพิเศษปกติ วี ไอ พี มีสิทธิ์มาได้หมดนะ ถ้าใครมีสูตรเด่นๆก็ลองมาทำแล้วก็ตัดไปเล่นดูนะคะ สูตรของเราเป็นสูตรคำนวณให้ไว้เป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ บางทีก็ มันหลายสูตรบางทีก็อาจจะสับสนนะทุกคนนะ แต่ก็จะพยายามเอาสูตรที่เราเคยเข้าแล้วก็สูตรของเราเดินต่อนี่แหละเอามาให้มันก็จะมีช่วงที่หลุดบ้างเข้าบ้าง ที่บ่อยที่สุดก็จะมีเดือนหนึ่งก็จะเห็นประมาณอาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์ทุกคนสังเกตนะสูตรของเราแล้วอีกประมาณอาทิตย์ กว่าๆของเราก็จะเดินดีเป็นปกตินะคะเดินไม่ดีหมายถึงว่ามันอาจจะหลุดตัวเจาะของเราทั้งหมดนะคะแต่อาจจะไป ตัวลูกของเราเนี่ยไม่ค่อยหลุดนะคะไม่ว่าจะเป็น มาแบบไหนตัวลูกของเราก็ยังมาอยู่เรื่อยๆนะคะ สามารถนำตัวเด่นของตัวเองทำสูตรแล้วก็เอาไปจับคู่ได้นะคะ ตัวลูกตัวนี้นะคะวันนี้ทำเป็น เอา สูตร เอาสูตร เป็นสูตรหลักสิบล่างนะคะเป็นสูตรหลักสิบล่างนะคะเอามาทำนะคะแล้วก็เป็นสูตรของ อ ทั้งสี่นอยนี่แหละนะคะเอามาทำนะคะแล้วทำเป็นตัวเด่นให้นะคะ ก็มาดูนะคะ มาดูว่าวันนี้ของเราเด่นอะไรนะคะ คู่เลขที่ชอบในวันนี้นะคะสูตรสอง ก็จะเป็น คู่นี้นะคะ ที่เห็นชัดเนาะใครสามารถจับแตกเป็นสองตัวได้นะคะ อืมหรือจะเอาไปเลขเลขรูดก็ได้นะคะวันนี้นะคะคิดว่าน่าจะมาให้เห็นอยู่ นะคะส่วนตัวเจาะของเราเด่นสูตรนี้นะคะ อันนี้คือสูตรเดียวกันนะคะตัวกันกับ ตรงนี้คือสูตรเดียวกันอันนี้คือคนละสูตรนะคะก็คือสูตรที่สองนะคะอันนี้คือสูตรที่สอง นะคะ ถ้าใครอยากให้ลงทั้งสองสูตรสูตรนี้มันจะมีสองสูตรนะคะมันจะมีทั้งหมดยี่สิบสี่ชุด นะคะถามว่ามามามาเหมือนกันนะคะมาเหมือนกันนะ นั่นแต่ว่าอาจจะลงให้แค่นี้เพราะจะได้ไม่เกิดการที่บางคน ไม่ชอบเลขเยอะๆนะคะไม่ชอบตัวเลขเยอะๆนะคะ วันนี้คู่เลขที่จะให้นะคะก็คือ ให้เด่นวันนี้นะคะ ก็ชอบคู่นี้แล้วกันคู่นี้มันเป็นเด่นกำลังวันด้วยนะคะ เป็นเด่นกำลังวันด้วยนะวันนี้ แล้วก็ อาจจะเป็นสูตรนี้นะคะ อ่าโอเคนะคะ ก็ให้สองคู่นี้นะคะหรือใครจะชอบนี้ก็ได้จับแค่สี่ชุดนี้ก็ได้หรือหกชุดนี้ แต่วันนี้มันก็เด่นทั้งสี่ทั้งศูนย์ทั้งหนึ่งทั้งเก้ามาก็เลยให้ไปอย่างนี้นะคะ ฉะนั้นเลขหนึ่งเก้านี่เป็นเลขกำลังวันนะคะกำลังวันประจำวัน พุธนะคะ ส่วนเลขนี้เป็นเลขเด่นนะคะเลขเด่นที่คำนวณได้ออกมานะคะ ก็มาเยอะคู่นี้นะคะหรือใครจะจับไปรูดก็ได้เช่นกันหรือจับคู่ไปเลยก็ได้นะคะ ของเรา นะคะ ก็วันนี้นะคะก็ ขออวยพรทุกคนนะคะเฮงปังๆรับโชครับทรัพย์กันทุกคนนะคะ วันนี้ก็ถ้าใครชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะจ๊ะแล้วก็ ฝากติดตามคลิปทูปของเราด้วยนะคะที่ลงท้ายคลิปนะคะก็มาอยู่เรื่อยๆนะคะแต่ก็อาจจะมีบางครั้งนะคะที่อาจจะหลุดไปวันสองวันนะก็ต้องขออภัยด้วยนะคะว่าถ้าวันไหนหลุดนะคะวันนี้ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะวันนี้ขอกล่าวคำว่าโชคดีและสวัสดีจ้า